เชื่อว่าหลายคนนะครับคงเคยรู้จักกับเกมภาพ 8 บิตใช่ปะหรืออีกชื่อก็คือ Pixel Art คงมีคนไม่น้อยเลยใช่ไหมครับที่เป็นแฟนตัวยงเกมแนวนี้ ถึงการที่มันจะเป็นภาพพิกเซลเหมือนกับเกมเก่าหรือก่อนๆแต่มันก็มีเสน่ห์บางอย่างที่ดึงดูดให้เราอยากเล่น อยากค้นหา พูดไม่ถูกอะครับ เคยเป็นใช่ปะเคยเป็นปะ โอเค วันนี้ผมก็เลยจัดให้เลยครับกับ10น่าจะเยอะไป ขอเป็น 5 เกม แต่รับรองเลยฮะว่าแต่ละเกมเนี่ยจัดหนักให้อย่างแน่นอน เรามาเริ่มกันที่เกมแรกกันเลยดีกว่า Eastworld เป็นเกมอินดี้แอคชั่นผจญภัยครับที่มีฉากหลังเป็นแนวโลกหลังล่มสลาย ติดเชื้อไวรัสมรณะ เราจะได้ติดตามชีวิตของคนสองคนครับที่โชคชะตาได้นำพาพวกเขามาเจอกัน คนหนึ่งเป็นชายแก่ชนชั้นแรงงาน ส่วนอีกคนก็เป็นสาวน้อยสุดร่าเริงโดยทั้งสองจะได้ผจญภัยไปในโลกอันโหดร้ายในเมืองที่ออกแบบมาให้ดูดีมีเสน่ห์โดยตลอดการเดินทาง เราจะได้เจอกับตัวละครมากมายที่น่าจดจำได้สำรวจชุมชนที่ตัวเอกทั้งสองเคยอาศัยอยู่ใครที่ชอบเกมแนวโลกหลังล่มสลายแล้วเราขอแนะนำเกมนี้เลยครับ Stardew Valley อันนี้น่าจะรู้จักกันแล้วข้าม Score The Hero Slayer เป็นเกม roguelite ฮะ ที่จะให้เราได้รับบทเป็น monster ต่อสู้กับเหล่าผู้กล้าแปลกดีใช่ไหมฮะ แต่ก็ยากชิบหายเหมือนกัน ด้วยความที่ว่ามันเป็นเกม roguelite เนี่ย ทุกคนก็คงจะรู้ดี ถ้าเกิดว่าเราพลาดตายเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ย นั่นหมายถึงเราต้องกลับไปเริ่มใหม่ครับ เพราะงั้นการที่เราจะผ่านเกมนี้ไปได้ ต้องอาศัยทั้งความชำนาญ การวางแผน ปรับเปลี่ยนสไตล์การต่อสู้ให้เข้ากับสถานการณ์ เป็นเกมที่ต้องใช้สมาธิค่อนข้างสูงฮะ อาจจะไม่เหมาะสำหรับผมเท่าไหร่ แต่ถ้าใครเป็นสายนี้ฮะ ที่ชอบความท้าทาย ความยาก แนะนำเลยฮะ ลอง Hyper Light Drifter เป็นเกม RPG บอกเล่าเรื่องราวของ Drifter คนหนึ่งที่ติดโรคประหลาด เป็นเหตุให้เขาต้องออกผจญภัยเพื่อหาทางรักษาโรคนี้ เกมจะนำเสนอเราผ่านงานภาพ ไม่มีตัวหนังสือ ไม่มีบทพูด คุณจะต้องทำการตีความผ่านเรื่องราวที่คุณเห็นเอง คนที่มีจินตนาการสูงอย่างผมนี่ชอบเลยฮะ แต่เกมก็ยากเหี้ยๆเหมือนกัน โดยเราจำเป็นต้องมีไหวพริบในการต่อสู้ จดจำ pattern ของศัตรู เพราะการพลาดเพียงแค่ครั้งเดียว อาจทำให้คุณถึงกับตายได้เลย นอกจากจะมีศัตรูที่เก่งแล้ว ยังมีปริศนาที่รอให้คุณได้ไข แน่นอนว่ายากพอๆกับศัตรูที่มึงสู้นั่นแหละ แต่อะครับ ถ้าใครชอบความท้าทายก็อีกเกมครับ จัดไป Katana Zero เกมแนว roguelite อีกแล้วครับ แต่รอบนี้คุณจะได้รับบทเป็นซามูไรที่มีฉากหลังเป็นโลกอนาคต cyberpunk ไฟนีออน อะไรพวกนี้ครับ มาเต็ม ด้วยความที่คุณเป็นซามูไร อาวุธที่คุณใช้ก็แน่นอนครับ ตามชื่อเกม คาตานะหลบหลีก ต่อสู้กับเหล่าศัตรูที่ใช้ปืน ไหวพริบต้องมี การตัดสินใจต้องเร็ว ศัตรูบางตัวสามารถฆ่าคุณได้ด้วยผ่านการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว ช่วงแรกๆก็อาจจะดูเหมือนยากหน่อย แต่พอคุณฝึกวิชาจนชำนาญแล้ว ก็ไปครับ จัดการมัน Coffee Talk อันนี้ชอบครับ อยากแนะนำ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่ใช่เกม roguelite ฮะ รับรองว่านี้ไม่ยากแล้ว โดยเกมจะให้คุณรับบทเป็นเจ้าของร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่ได้รับฟังปัญหามากมายของลูกค้าที่มาใช้บริการ มีทั้งมนุษย์ มีทั้งออร์ค สิ่งที่คุณทำได้ตลอดทั้งเกมก็คือการนั่งฟังและพูดคุยกับลูกค้า โดยลูกค้าแต่ละคนก็จะมีเรื่องราวชีวิตที่แตกต่างกันไป ทำให้คุณค่อยๆเรียนรู้ไปกับโลกของเกม สรุปโดยรวมแล้วเกมนี้ก็คือเกมที่จะให้เราได้ผ่อนคลายรับฟังปัญหาของลูกค้า มีทั้งเรื่องราวแปลกๆ เรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย ใครที่ชอบเป็นที่ปรึกษานี้ไม่พลาดนะครับ เกมนี้ไม่น่าพลาด ครบ 5 เกมแล้วฮะสำหรับเกมที่เราจัดกันมาให้ในวันนี้ ใครชอบเกมไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ส่วนใครมีเกมไหนในดวงใจก็สามารถเติมแต่งได้ข้างล่างเลยครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ